ไอ้การบาดเนี่ยเอาลงไปตกสาได้นั่นน่ะ โอ้ยตกสาละเป็นเวรได้นั่นน่ะ <laughs> ตัวนั้นพันเมเวรที่บาดนี่ <laughs> นี่แหละมันยากก็ค่าก็ว่าเอาเงินได้เงินง่ายๆนี่ แต่สิได้เงินแต่ละบาทเนี่ยก็โสตายคนนี้ <laughs> มาเบิ่งพี่ความยากพี่พี่น้องเอ้ยเจ้าขึ้นรถได้แต่ละเที่ยนี่ มันมันมาได้มาแล้วเอาไปรถได้บ่แม่นเด้พี่มาเบิ่งเบื้องหลังเขาเจ้าพี่ เขาเจ้าขึ้นรถพี่น้อง ก็สิได้เงินแต่ละบาทเนี่ยก็โสตายคนได้จังไดพี่น้องเอ้ย คนนั้นก็สิเซ็นก็แซ่น้ำอยู่พุ่น อันนั้นก็ได้ ปิงจอเด้อขึ้นมาเด้อปิงจับเด้อ อ่าสายนอนเจอสายนอนแล้วแล้วบ่ได้ขึ้นง่ายแล้วพี่น้องเอ้ย หามก็หามบ่ได้มันหนักมันอ้วน
เดี๋ยวระวัง เสื้อมาเสื้อมาบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อ
โอ้ โอ้ หนีตายมากพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตำรวจงัว งัวพี่น้องงัว ตายตายตาย นี่เด้อันตรายเด้พี่น้องของบ่มันของเล่นเด้เขางัวนี่ นี่ท่านกับท่านเด้ แต่ว่าคนหลายอยู่ดอกซอยกันอยู่ นี่พี่น้อง บ่ได้ง่ายๆได้ได้เงินบ่ได้มันมันว่าสิได้มาง่ายๆเด้พี่น้อง เอา งัวขึ้นรถ งัวผลงัวเขาเราบ้างดีๆเลย ใครดอกหลายคนอยู่เสียเขาเจ้าจ้องหน้าจ้องหลังอยู่ โอ้ อืมมาเบิ่งข้างดึงซอยกัน นี่พี่น้อง พูดนะ ขึ้นบาดนี่ เบิ่งเบิ่งเสือกเลยพี่น้อง แน่นอนดิ <laughs> โอ้ ขึ้นมาบาดนี่ขึ้นได้ละบาดนี่ โอ้ แม่นี่ก็ขึ้นรถขึ้นกันบ่ อ๋อ กำลังเอาขึ้นอยู่ ลากเอาลากเอา ลากเอาลากเอา เออเอา บ่จะขึ้น บ่จะขึ้นรถมันเป็นจังได อ๋อ ยกท้ายเอา ดึงนะดึงไฟกันนะ ดึงดึง ดึง แน่นหนักง้อเป็นตันพุ่นเนาะเอายกขึ้นเลย ติดฟ้าท้ายเอาเลยบาทเลย โอ้ โอ้ โอ้ยง่วงงามตายน้ำเนี่ยนั่นปล่อยเสียกปล่อยเสียกตกสา โอ้ยมีแต่เรื่องมันมีพี่น้องหมดเลย อ๋อเกือบตาย จมน้ำ น้ำเข้าดังแล้วตายได้ด้วยงัว